สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ พบกันอีกกับ Ruankaew mobile channel นะครับ วันนี้ มารีวิวในการใช้งานของเน็ตฟรี VPN ใช้ง่ายเร็วแรงนะครับ ก่อนอื่นนั้น ก็จะเช็ค การตั้งค่าในเครื่องให้เพื่อนๆได้รับทราบ ก่อนนะครับ ผมเข้าไปที่การตั้งค่าเพื่อดู ช่องของการใช้งาน ของซิมในมือถือนะครับ ผมใช้ ซิมในช่องที่สองนะครับ ซึ่งเป็นซิมของ True นะครับ ข้อมูลมือถือการโทรและก็ข้อความ เอส เอ็ม เอส ก็ใช้ เปิดข้อมูลของซิม True หมดนะครับ อันนี้เป็นการ ทดสอบแค่นั้นเองนะครับ เพื่ออยากให้เพื่อนๆได้ทราบว่าการใช้เน็ตฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นยังมีอยู่ใน วันนี้นะครับ ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ หรือว่า สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ผมจะออกจากหน้าจอเพื่อเช็คยอดเงินก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับทราบ เพราะว่าเป็นเหตุเป็นผลในการใช้งานนะครับ ผมเช็คไปที่ดอกจันหนึ่งสองสาม นะครับ ชาร์ปนะครับ แล้วก็ คลิกโทรออก ยอดก็ออกมานะครับ คุณมี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บาทนะครับ โบนัส สิบห้า บาทนะครับ ใช้งานได้ถึงวันที่ หนึ่ง เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ไม่มี อะไรที่น่าสงสัย อาจจะสงสัยอีกนิดนึงก็ได้นะครับ ผมออกจากตรงนี้ก่อนนะครับ ข้อมูลมือถืออะไรเปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ดู Wi-Fi ก่อนนะครับ Wi-Fi ก็ไม่ได้เปิดนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่มีนะครับ ก็เปิดแค่ข้อมูลมือถือของ TrueMove อย่างเดียวนะครับ ออกจากตรงนี้เลยนะครับ คลายข้อสงสัยไปก็มาเช็คที่ Google อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆนะครับ เรามาเช็คที่ Google ถ้ามีแค่ Wi-Fi เขาเรียกว่ามีคลื่นซิมเน็ตแค่เล็กน้อย ก็จะสามารถ ต่อติดเชื่อมต่อ กับโลกโซเชียลได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ไม่มีใช่ไหมครับ อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เอาเป็นรูปผลไม้นะครับ ปกติผมก็จะ ใช้รูปผลไม้นะครับมันดูน่าทานดีนะครับ ลองดูนะครับ รอให้เน็ต ที่ไม่มีนะวิ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์ก็จะออกมานะครับ ใจเย็นๆนะครับออกมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ ก็ไม่มีเน็ตนะครับเอาง่ายๆว่าตรงนี้ ก็เป็นเหตุผลที่เราเห็นพ้องต้องกันนะครับ ผมจะเข้าไปที่ ตรงจุดการใช้งานที่ผมได้ อยากจะแนะนำเพื่อนๆในการรีวิวในครั้งนี้นะครับ ผมจะเข้าไปที่โน้ตเพจก่อนนะครับ การใช้งาน ของ ซิมนี้หรือว่าของ วี พี เอ็น นะครับ เน็ตฟรี วี พี เอ็น นั้นเราต้องเข้าไปตรงลิงก์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ที่สำคัญเนี่ย เราจะต้องจดจำลิงก์นี้นะครับเห็นไหมฮะ ผมจะคลิกคัดลอกนะครับ แล้วก็ออกจากหน้าจอ เข้าไปสู่ ไปวางที่ Google ก็ได้นะครับ ผมคลิกเสร็จผมก็วางนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นๆนิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะวางเสร็จนะครับ ผมก็คลิกเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นลิงก์ของเซิร์ฟเวอร์ เน็ต วี พี เอ็น ซึ่งเป็นเน็ตฟรีเสรีนะครับ บางบางครั้งเพื่อนๆก็สังเกตดูให้ดีนะครับ อาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ Open นะครับซึ่งเปิดถาวรเนี่ย สำหรับรหัสนั้นก็จะ เหมือนกันหมดนะครับ Password กับเขาเรียกว่า ไอ พี กับ ไอ พี นี่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ Password นี่จะ ค่อนข้างเหมือนกันอขอโทษนะครับตรงนี้ผมลืมไปว่าผมใช้งานยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีเน็ตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะต้อง ให้มีเน็ตก่อนนะครับโดยการผมต้องคลิกเข้าไป ในในเครื่องครับเพื่อใช้งานที่ผมมีเน็ตนะครับผมเพิ่มเติมเข้าไปที่เพิ่มเติมก่อนนะครับแล้วก็เข้าไป วี พี เอ็น นะครับอันนี้ขออนุญาต ใช้งาน เน็ตเน็ตหนึ่งนะครับ เค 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 นี่แหละครับ ขอคลิกเชื่อมต่อเลยครับอันนี้ก็เป็น เน็ตที่เป็น วี พี เอ็น นะครับแหล่งได้ที่ได้จากเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ผมคลิกเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูก่อนครับเห็นไหมต่อติดเร็วมากนะครับ เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับจะมีรูปกุญแจอยู่ข้างบนครับ อันนี้ก็ จะ นำทางนะครับเอาง่ายๆว่าผมใช้เน็ตตรงนี้นำทาง ไปให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับ ผมก็คลิกเข้าไป ที่เดิมครับเดี๋ยวนะฮะ ที่โน้ตนะครับ ผมจะคลิกตรงนี้นะครับ ที่เป็นลิงก์ที่แนะนำให้เพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆอยาก จะใช้งานตรงนี้นะครับผมคัดลอกเสร็จนะครับผมก็ออกจากหน้านี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เดี๋ยวนะฮะ Google นะครับ ผมคลิกนะครับเพื่อวางเลยนะครับ ขึ้นหรือยัง ใจเย็นนิดนึงครับ วางเสร็จก็ค้นหาเลยนะครับ ก็ลิงก์ก็จะพาเพื่อนๆไปนะครับไปหา เขาเรียกว่าไปหาจุดหมายปลายทางนะครับ ก็จะเป็นช้อยของเซิร์ฟเวอร์ วี พี เอ็น นะครับ ซึ่งเป็น เซิร์ฟเวอร์ของ เอเชียนะครับก็มีหลายประเทศนะครับให้เพื่อนๆเลือกดูแต่ละประเทศที่สำคัญให้เพื่อนๆดู ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ Open วี พี เอ็น นี่ครับถ้าเป็น Open VPN นี่ก็ถือว่าจะใช้งานได้ ดีนะครับ แล้วก็เร็วแรงด้วยนะครับ ผมถึงบอกว่า เน็ตฟรี VPN ใช้ง่าย เร็วแรงนะครับเพื่อนๆแค่จำหรือว่า Copy ตัวที่เป็น ไอ พี ไปได้เลยนะครับเห็นไหมฮะ ตัวไหนก็ได้นะครับแต่เพื่อนๆก็จะ ทดสอบ เองนะครับว่าอันไหนใช้งานได้ดีไม่ดีนะครับเห็นไหมฮะ ถ้าเป็น Open นี้เพื่อนๆคลิกแค่ ไอ พี นะครับอย่าง Host ไอ พี ก็คือเนี่ย ตัวนี้นะครับ หนึ่งแปดแปดจุดหนึ่งหกหกจุดสองห้าหนึ่งจุดสองศูนย์ศูนย์ นะครับ อันอื่นเพื่อนๆก็ไม่ต้องไม่ ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะครับ ผมเพิ่งยกตัวอย่างแต่มือดีดไปก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เอาตรงนี้นะครับยกตัวอย่างตรงนี้ก็ เป็น location ไม่ต้องนะครับ โปรโตคอลก็ไม่ต้อง เห็นไหม Open วี พี เอ็น นี่คืออันนี้ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่น่าจะ ดีนะครับ พอร์ตก็ไม่จำเป็นนะครับอันนี้เขาให้เวลาสามสิบวันนะฮะ อันนี้เราก็ต้องเข้ามาบ่อยๆนิดนึงนะครับก็ถือว่านานมากนะครับ ใช้งานได้ตอนนี้ที่ผมใช้นี่ก็คงจะต้องยกตัวอย่างแบบนี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ Copy ไปเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็ออกนะครับ แล้วเพื่อนๆก็เอาไปวางไว้ Notepad หรือว่าที่โน้ตไว้ในเครื่องนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ผมยกตัวอย่างตัวหนึ่งเนี่ย ผมก็โน้ตมานะครับ เห็นไหมฮะ username S S H S A G N นะครับ username นะครับ กับ password นี่ก็จะเป็นตัวกันเดียวกันหมดนะครับ ส่วน ไอ พี นะครับ ไอ พี นี้ก็จะต่างกันอย่างที่ผมบอกนะครับ ก่อนอื่นที่จะใช้งานตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ใช้งานคลิกแค่จำแค่ คัดลอกแค่ ไอ พี พอละนะครับ แล้วผมออกมาเลยนะครับ ผมเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าแล้วก็ กดไปที่เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ วี พี เอ็น นะครับ เพื่อนๆเห็นจุดข้างบนไหมครับ มีสามจุดแล้วก็จะมีบวกนะครับ ตรงแถบด้านบนนะครับ เราก็เข้าไปเลยนะครับ ชื่อนี้ เราตั้งอะไรก็ได้นะครับ ผมจะตั้งคำว่าฟรีนะครับ เก้าเก้าเก้า อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ เลื่อนขึ้นไปนิดนึงนะครับ ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ก็ ไอ พี นี่แหละครับ ผม คลิก วางเลยนะครับ เห็นไหมฮะเพื่อน ไม่ยากนะครับ แล้วก็กดแค่บันทึกนะครับ เราจำ ที่เรา ทำใหม่ได้แล้วฮะ ฟรี เก้าเก้าเก้า ครับ คลิกไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือต้องใช้ตัวนี้ครับ เพื่อนๆ เพื่อเป็นการ ที่ให้เพื่อนจะเข้าใจง่าย เขาเรียกว่า username นี้เพื่อนๆต้องใช้ตัวนี้นะครับ คัดลอกมาเลยนะครับ แล้วก็ออกนะครับ เพื่อจะมาเข้าการตั้งค่านี้นะครับ username นี้ต้องเป็น username ของ เขาเรียกว่าที่ลิงก์ตามลิงก์บอกนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ รหัสผ่านก็คลิกกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งที่เราโน้ตไว้นะครับ ก็คือ password นั่นเองนะครับ ก็คลิกตรงนี้ก็คัดลอกนะครับ แล้วก็ออกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกวางนะครับ Copy แล้ววาง ก็กดบันทึกข้อมูลบัญชีก่อนนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ นะครับ การใช้งานก็ ง่ายมากนะครับ ผมได้เชื่อมต่อ ฟรี เก้าเก้าเก้า ไม่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกนิดนึงว่าอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คดูนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ฟรีสอง เดี๋ยวนะฮะ ฟรี เก้าเก้าเก้า ไม่สำเร็จอ่า ทราบละ เพราะตรงนี้มีสะสองตัวนะครับ ผมต้องทำการแก้ไขก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ S H A นะตรงนี้มีสองตัวนะครับผมเชื่อมต่อใหม่นะครับ อันที่ยกตัวอย่างดันทำผิดนะครับเห็นไหมฮะง่ายมากเลยนะครับแล้วผมจะตอนนี้กลายเป็นว่าผมใช้ ฟรี VPN ตัวนี้นะครับ ผมคลิกไปแล้วแล้วก็ผมก็จะออกก่อนนะครับ ออกเพื่อวัด ความเร็วหรือว่าวัด speed เน็ตให้เพื่อนๆดูสักหน่อยหนึ่งนะครับว่า แรง ไหมนะครับอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับอ้าว ผมใช้ การ test speed ของ สี่ จี Mark นะครับ เราก็คลิก ทดสอบเข้าไปนะครับ ค่าของ ping มี เก้าสิบสี่ นะครับ เพื่อนๆดูครับดูดูครับ ดาวน์โหลดครับ การดาวน์โหลดนะครับแรงไหมครับ สิบกว่าเมกนะครับ สิบสองจุดแปด นะครับ ค่าอัปโหลดนะครับค่าอัปโหลดนะครับ ขึ้นมาแล้วครับ ยังไม่ลงนะครับ อ่า เอาละครับได้ค่าแล้วครับ หกจุดสี่ เห็นไหมฮะ ได้ค่าตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะตรงนี้ผมก็ใช้ตามที่ผมบอกของ True Move H นั่นเองนะครับเป็นระบบ สามจี นะครับเครื่องผม ผมก็ออกจากตรงนี้เลยครับไม่เป็นการเสียเวลาผมก็คลิกเข้าไปที่ YouTube เลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากทดสอบก็คือตัวอย่างหนังไทยนะครับ เอาเรื่องอะไรดีครับ ก็เดี๋ยวเข้าไป ดูสักเรื่องหนึ่งนะครับ เราลองดูเรื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ เรื่องที่กำลังมามาแรงแล้วผมก็อยากดูด้วยครับอ้าว แต่ได้ดูแค่ตัวอย่างนะครับเพื่อนๆอ่า ไม่เป็นไรนะครับ เรื่องนี้เลยนะครับเห็นไหมฮะ ก็ติดต่อต่อติดเรียบร้อยนะครับการเชื่อมต่อนั้นง่ายเร็วและก็แรงนะครับ ตอนนี้คุณภาพ ความละเอียดของ หน้าจออยู่ที่สามร้อยหกสิบนะครับตอนนี้ ผมเปลี่ยนเป็นเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับรู้สึกว่า มันจะเปลี่ยนเร็วไปนิดนึงนะครับ เปลี่ยนสูงสุดนะครับคุณภาพสูงสุดก็ยัง ใช้งานได้ไม่กระตุกนะครับถือว่าแรงสมค่าราคาที่ออกมานะครับ เดี๋ยวผมย้ายตรงนี้ลงมาข้างล่างนิดนึงเพื่อผมจะเข้าหน้าจอเต็มให้เพื่อนๆดูความชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะ ความชัดเจนของ หน้าจอเจ็ดร้อยยี่สิบนะครับ เห็นไหมฮะ ชัดเจนมากก็คือชัดเจนที่สุดนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเน็ตฟรี VPN นั่นก็ใช้ง่ายเร็วแรงก็สมค่าในการที่ผมได้รีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้จะใช้งานได้กับ เขาเรียกว่าซิมไหนนะครับ เพื่อนๆก็ สามารถดูรายละเอียด ได้นะครับ ที่ใต้คลิปด้วยนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ถือว่า มาแบบลื่นไหลนะครับ ประสบความสำเร็จในการรีวิวแบบ ไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณในการติดตามสำหรับทุกกำลังใจของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ โดยเฉพาะ เพื่อนๆที่ไม่ทิ้งกันนะครับ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ